เมนูเรานะคะ ทานไปแล้วสามคำ เม็ดทานตะวันทุกคน ใช่เม็ดทานตะวันหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะใช่เนาะ เอ้ยไม่ใช่หรอก เม็ดทานตะวันมันจะเรียวๆกว่านี้นะคะ อันนี้เม็ดอะไรก็ไม่รู้ ได้ลูกอันนี้มา <laughs> บ้านช่อภาษาเขมรเขาเรียกยูกปอนะคะยูกปอ ส่วนอันนี้ นั่นแหละอย่างที่ทุกคนรู้ แต่ว่าอันเนี้ยภาษาเขมรบ้านเราเรียกภาษาเขมรบ้านช่อเรียกยูกปอ ช่อมาเร็วมาก ไม่มีคนเลย <laughs> นั่งกินอยู่คนเดียวนะคะ ไม่มีคนเลยทุกคน หิว แล้วก็ อยากมาเร็วด้วย อยากมาแบบว่ามาถึงปุ๊บเราก็มากินแบบอาหารพวกนี้แล้วก็นั่งลงทอดเดลุงเขาเรียกอะไรอะใจเย็นๆนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มงานเนาะ วันนี้พี่คนที่ชอบฝากงานไม่มานะคะ เมื่อวานนางแพ้ขนหมา แล้วทีเนี้ยนางไปทำห้องที่มีน้องหมา ซึ่ง เขาก็ไม่รู้นะ เหมือนเขาทิ้งห้องไว้ประมาณสองวันนะคะ แล้วทีเนี้ยเหมือนระบบมันก็ตัดไปหมดแล้วว่า ไม่มีลูกค้าอยู่แล้วเขาไม่สามารถแจ้งให้เราทราบด้วยว่า ห้องที่เราจะไปทำอะมีน้องหมาหรือเปล่า แล้วทีเนี้ยหัวหน้าไอคนที่แจ้งงานมา คนที่แจกงานมาน่ะเขาก็ไม่รู้ว่าในห้องนั้นนะมีน้องหมาหรือเปล่านะคะ แล้วทีเนี้ยนางไปทำทุกคน คือน้องหมาก็ไม่มีขนนะทุกคนเคยเห็นน้องหมาที่แบบขนน้อยๆไหมคะ ไม่มีขนนะคะ แล้วทีเนี้ยนางก็มีอาการ แสบร้อนหน้า แล้วก็ปวดหัวนะคะ พอจับตัวดูคือตัวนางคือร้อนมาก บางคน เขาเรียกอะไรนะ ที่เป็น ภูมิแพ้ใช่ไหมคะ บางคนแพ้แพ้จะแตกต่างกันออกไป คนที่ชอบรู้จักอะที่เป็นน้องอยู่ประเทศยูเครนนะคะ น้องเขาจะแพ้แล้วตาจะบวม อันนั้นคือแพ้ขนนะคะ ตาบวม อีกคนนึงหายใจไม่ออก อีกคนนึงน้ำมูกไหลตลอดเวลานะคะ ก็คือบางคนก็ผื่นขึ้นนะคะ แต่ของพี่เขานี่ พอรู้ว่ามีน้องหมาปุ๊บพี่เขาจะปวดหัวนะคะ ปวดหัวแล้วจะแบบ ไอตัวร้อนนะคะพอตัวร้อนปุ๊บแกก็จะเวียนหัว อันนั้นคือแพ้น้องหมานะคะ เราก็ความแพ้ของคนเรามันก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะช่อก็เลยบอกว่า ถ้าพี่ไม่ไหวพี่ลางานไปเลยนะ เพราะว่าบริษัทอะเขาไม่จ่ายให้พี่หรอกพี่อย่าฝืนมานะนางก็ไม่มานะคะ นางก็บอกว่าพี่ไม่ไหวเด้อบอกเออไม่ไหวก็ไม่ต้องมาพี่ แล้วหัวหน้าทางนี้อะพอเขารู้ว่าแพ้ขนหมาปุ๊บเขาก็บอกว่าเขาก็ขอโทษอะเพราะว่าในระบบมันตัดไปแล้วเนาะเพราะว่าห้องอะทิ้งไว้2 วันนะคะทุกคนเขาก็เลยบอกเออเขาไม่ได้ตั้งใจเราก็บอกเออไม่เป็นไร แต่ว่าคราวหน้าถ้าเกิดมีขนถ้าเกิดว่ามี ห้องเป็นน้องหมาก็พยายามอย่าให้เขาเข้าไปนะ เพราะว่ามันแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนแพ้ก็น่ากลัวนะ บางคนแพ้แบบว่าตาปูดตาบวมแล้วก็แบบไอเขาเรียกอะไรนะคะ เหมือนเป็นลมพิษอะที่เป็นผื่นๆขึ้นอะอันนั้นคือน่ากลัวค่ะทุกคนแต่ของพี่เขาอะของพี่เขาก็น่ากลัวนะคะ เพราะว่าเราไม่เห็นข้างนอกเนาะมันเป็นข้างในก็คือ ปวดแสบปวดร้อนแล้วก็แบบตัวร้อนจี๋อะเหมือนแบบอยู่ๆก็เป็นไข้ขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อัดคลิปได้วันนี้เพราะว่าไม่มีคนเลย ไม่มีใครมาเลย มีแต่เราคนเดียว มาก่อนเวลา รักบริษัทเปล่า <laughs> มาหาข้าวฟรีกินนะคะ เพราะว่าตอนนี้ช่อกำลังจะกลับประเทศไทย และพอจะกลับประเทศไทยช่อก็ไม่อยากจะซื้อของเข้าตู้เย็น ไม่ว่าจะเป็นพวกไข่พวก อาหารสดพวกผักอะไรอย่างเงี้ยช่อจะไม่ซื้อเข้าตู้เย็นแล้วนะคะ ก็อาศัยมากินที่โรงแรมเอา ของแฟนก็อาศัยกินขนมปังแข็งเอานะคะขนมเคยเห็นขนมปังแข็งไหมคะที่เก็บได้เป็นปีๆอะ <laughs> แฟนช่อก็จะซื้อแบบนั้นมากินเอานะคะ โอเคค่ะทุกคนขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ ไปแล้ว